าหมื่นพยัือกคุณี่พอโบ้ไปซื้อยาตมค่ะเขา้าวตลาดเล่งค่ะเด้เราบอกว่าใครตู้น้อยหน่อยะคะอ่ะแกวันมันแกความเพชรนะครับเดียวกับโตมัมันมีอ่ามีเพชรกาลีเนาะแต่ว่ามันจะมีความห่อนห่อนกลัว กินโดนๆไปแล้วมันเสียบหรือมันก็ะหอดเนาะกับเครื่องมาเสพขนาดนั้นเนาะแต่ว่ามันสะสมสะสมเหตุให้มันเพลิดขึ้นเรื่อยๆนะก็บทาไว้ทาว่าพายอยากซื้อมากะอยากลองเนาะกะสมาชิกใดเนาะตัวนี้ยซื้อสิบเก้าพันโดยอยู่ที่ปานามาติฟีเนาะก็บตัวเส่บแซ่บวด้วยเนาะเดี๋ยวลองกับฮะ ต้องเชื่อในน้ำเฟสน้ำในก็มีเนาะกาแซ่บเชีบอยู่เลยแต่ว่ากะคอยกินไม้ด้เพราะว่านนเป็นกระเพาะเนี้ยเพื่อกะบกุบ้แมงกาบริพิษขนาดนั้นเนาะจะแต่ว่ากินไรอาจซีน้ำตาแตกได้เนาะเพราะว่าขนาดนี้นี่เริ่มเริ่มเพลดแล้วเพราะว่ามันมันสะสมเนาะอ่ากะจบซะแล้วสำหรับวิดีโอกิน มีเพชราะมาเลเซียเนาะกัเสียงกาซยยียัวเนี่ยพวกอนี้เนาะเสียงกาซีนยัวเนี่ยมีคนรลนยเนาะคนมเนาเฮีอะไรอะแล้วพวกกนไม่คิบหนาเนาะ